ໂຕນີ້ນີ້ປະມານບໍ່ຫຼຸດແຫຼະ ເຈັດຂີดนี่ ໂตนี้ใหญ่แฮงนี่ พูดนะ โอ้โห ใหญ่หลายใหญ่หลาย เอียนเอียนนี่เป็นเอียนธรรมชาติ เอียนบ้านๆเฮานี่แหละเด้อ นี่ ขังไว้สามสี่มื้อละ โอ้ย มันเหี่ยวใส่ เย็นๆตอนเช้าๆอีกแล้ว อยู่ที่สวนอาหารพลอยไพลินเนาะ อยู่ทั้งโซนกลางเลยมื้อนี้ ข้างกองเฟืองบ่ได้มาถ่ายดนละอยู่นี่เนาะ มื้อนี้อากาศมันดี อากาศมันเย็น เออ ก็เลยว่า โอ้ มานั่งกินข้าวอยู่นี่ มานั่งเฮ็ดคลิปอยู่นี่ คือสิเย็นดีเนาะ แล้วก็ได้เมนูมาให้มาสู่กิน เมนูก่อนจะไปเบิ่งเมนูเนาะ โตโต้ก็ขอฝากอย่างหนึ่งแน่ อ่า ฝาก เอฟ ซี ทุกคนที่ว่าติดตามอยู่ช่อง YouTube นะ เข้าไปเบิ่ง เข้าไปติดตามเพจอยู่ทาง Facebook ของโตโต้เนี่ยเนาะ เพราะว่าโตโต้กำลังตั้งเพจขึ้นมาใหม่ อ่า Facebook เนาะ เป็นช่องทางหนึ่งอีกที่ว่าโตโต้อ่า โอ้ มีเสียงรบกวนจังหน่อยเนาะ เป็นช่องทางหนึ่งที่โตโต้อ่าลงคลิป หรือว่าอาจจะไลฟ์สด หรือว่าอาจจะเป็น อ่าเฮ็ดกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวกับอยู่ในห้างแน่ แล้วก็นอกสถานที่บางอย่าง เป็นคลิปที่สั้นๆจะบ่ยาว แล้วก็มีคลิปจาก YouTube เก่าๆมาลงแน่ แล้วก็ใหม่ๆพร้อมหลากหลายเนาะ ก็ลองเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้แน่ก็แล้วกันเนาะ โอ้คักหอมๆ เด็ดใส่ซื้อก็ยังหอมแล้วบัวนี่ ผักบัวแดงเขาใส่ไปแล้ว อันนี้เขาใส่ผักบัวใบไปนำ ใส่ใหญ่ๆ ใส่ใหญ่ๆแต่มันยังบ่ตายดีได้นี่นะ มันยัง มันยังนิ่งๆอยู่จักหน่อยเนาะ เครื่องปรุงโตโต้ก็บ่มีหยังหลวงหลายเนาะ อันดับแรกเลยปลาแดก ใส่ลงไป ต่อด้วยผงแซ่บผงนัว ใส่เป็นจ่องเลย ตัดเกลือได้จักหน่อย เครื่องปรุงมันบ่บ่มีหยังหลวงหลายเด้อ นี่ บาดเฮานึ่งเฮาหยัง บาดเฮานึ่งเฮาหยังมันสินั่นเนาะ น้ำมันสิออก น้ำเอียนนี่มันสิออก อุ้ย เนี่ย น้ำเอียนก็สิออกเอง อ่า ลูกโดดมาใส่น้ำจักหน้อย สองสามหน่วย ซ้ำที่กินนี่เลยเนาะ นี่ นึ่งเป็นตัว หอม จนไอ้น้ำมันออกแล้วมันสิเปื่อยดีบัดนั้นสุดยอดเลยครับเบิ่ง ตอน ตอนแล้วเด้อ ตอนนี้มันอาจจะคือแบบธรรมดาเกินไปเนาะ แต่ว่าบัดแล้วมานี่หอมสุดๆ โอเค โตโต้ห่อได้แบบนี้เนาะ ห่อได้เป็นแปรๆแบบนี้ เพราะว่ามันบ่เข้า คันห่อจุ่มๆมันมันสิบ่เข้านี่เนาะ ใส่ใบตองใหม่พร้อม อ้าว เข้าบ่ล่ะบัดนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค นี่ ใช้เวลาหนึ่ง ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง วางไว้ เดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งมาเบิ่งกันสิน่ากินขนาดใดเนาะ ผ่านไป ไวเหมือนโกหกหนึ่งชั่วโมงแล้ว อืมก็บ่เห็นหยังคือเก่า แต่บ่ฮู้ว่ามันสิสุกบ่หรือสิเปื่อยบ่เนาะ เฮาก็มีแต่ต้องได้แกะเบิ่งเนาะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค สุกบ่สุกมาลุ้นกันเนาะ ใกล้ๆมาใกล้ๆมือกล้อง ใบตองมันเปลี่ยนสีไปแล้วเดะนี่ แต่ว่าโคตรหอมเลยวะ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หมกเอียน หรือว่า อันน่ะนึ่งเอียนก็ว่าแล้วแต่คนสิเอิ้นเนาะ ตรู ได้อยู่เด้นี่นะ แต่บ่ฮู้ว่ามันเปื่อยบ่เนาะ อืม อู้เปื่อยเปื่อยเปื่อยอู้ อืม เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วเบิ่งตัวปิ้นให้เบิ่งเนาะอุ้ย โอ้เละเละเละ เละเละมันเปื่อยแห้งนี่เห็นบ่เหลืองเลยนี่ เหลืองสวยงามเลยเนาะ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้กินเอียนยักษ์เอียนใหญ่ปานนี้จักเทื่อบ่แม่นบ่ได้กินจักเทื่อโดนแล้วว่าซั่นดอก นี่ แต่ว่ามันเละไปหมดเลย ถือว่าเปื่อยดีเนาะ นึ่งเอียนหรือว่า หมกเอียนนั่นเอง อืมโคตรหอมกินบ่ได้เทื่อมันฮ้อนแฮงเดี๋ยวโตสิบิให้เบิ่ง บิให้มันให้มันเย็นเนาะเห็นบ่เลือด เลือดนี่มันสิอยู่ในโตมันอยู่นี่ เลือดมันสิอยู่ในโตมันนี่มันสินัวเนาะนี่ บีก็ยังอยู่ในนี่ กินทั้งบีทั้งหยังมันจังสิไปเลยเขียวโยงๆนี่ แต่ว่าโคตรฮ้อน ออกจากเตาใหม่ๆเนาะ ปึ๊บเบิ่งบิบิ พัว พัว หูนะ อืมไผมากินไส้มาเด้อ ทุกคน ข้าวเหนียวจ้ำเบมจ้ำเบมนี่ หิวแล้วแม่นบ่มาลุยเลยซั่นนะคันหิวแล้วนะ ทางการเนาะมา พร้อมลุยกันแล้ว เอียนตัวบิ๊กเป้งแต่ว่ามันยังฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนมากินนำกันเด้อ เอียนหนึ่ง หนึ่งเอียนหนึ่งเอียนหรือว่า หมกเอียน แบบลาวๆเอิ้นว่าหมกเอียน เบิ่ง โหดตั้งแต่พี่เลย เอาเอา อืม อืม รสชาติกำลังดีเลย หอมปลาแดกหอมมะแคนเนาะ อืม เรื่อง อ่ะกินข้าวจักหน่อยนะ ข้าว เข้ากันเนาะ ข้าวเหนียวจ้ำครับ จ้ำน้ำมัน อืม น้ำมันออกมาเอง อืม อืม สองตัวนี้เริ่มเริ่ม ตัวใหญ่แฮง เมนูเดียวเลยรสมื้อนี้ สะใจไปเลยทีเดียว เจ็บละ ใส่มัน กระเพาะพุงมัน เทียนสดๆนั่นนี่มันหวาน เนื้อหวาน อืมฮะอืมอืมรุดคามือเลยปะ ลูกโดด เลือดมันก็บ่ออกเลือดมันยังอยู่ไหนนี่มัน มันสินัวเลือดนะครับ หัว หัวตั้งโชว์กัน สุดท้ายจัดให้ เขาว่าเอียนนี่ถ้ามันแก่หลาย มีฮอดอันเอียงเกาะเขาว่า มีฮอดงาว่าท่าน โตโต้กับบ่ฮู้คือกันเด้ โอ้ตัวนี้น่าจะมีบีอยู่นี่เบิ่ง เบิ่งเอาเบิ่งบีให้เบิ่งกัน พยายามบีโซเลยเนาะ เบา ไผ่มักมาเด้อเอียนเด้อ ไผ่มักกินละมา อืม หลายนิ้วอยู่เว้ยเลี้ยวเลี้ยว ตัวใหญ่เจ็ดขีดแปดเจ็ดขีดแปดขีดตัวน้อย สี่ขีดห้าขีดแหละ เอาตัวไหนละเมื่อกี้นี้ อืม บ่มีไข่ปะ ยามนี้บ่มีไข่เนาะ เอาหยิบเอาเครื่องเอาผักนี่ใส่น้ำ แห้งสาใจ แห้งหอม บ่มีข้าว นัวปลาแดก ฮะบีมันไปไหนวะก็บ่เห็นโอ้ยโอ้ยหลุดหมดหนึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งว่าสิปิ้งบ่ปิ้งซ้ำหิวข้าวแห้งหรือถ้าเอาไปปิ้งหุ่มๆไฟอีกน้อยนึงให้น้ำมันแห้งลงหอมขึ้นเติมนี่ตัวน้อยหนึ่งเบิ่งจะเอาตอนง่ายๆให้เบิ่งอยู่ลาวกิโลหนึ่งบางตลาดเก้าสิบพันสามร้อยบาทบางตลาดแสนซาวสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วแต่แล้วแต่พื้นที่เนาะบางตลาดแพงบางตลาดถูกเนาะราคาเท่ากันโอ้ฮ้อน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 ซ้ำแขนเกือบซ้ำแขนมนุษย์อ้วนเบิ่งใช่อย่างนี้อืมอืมเรียนนิ้วหาซื้อยากอยู่ในในลาวนี่บ้านเฮานี่หาซื้อยากยากนะบ่ค่อยมีส่วนสิมีกับมีส่วนนึงกับมีหลายพวกถ้าเขาไปรูดหนองรูดหยังก็ได้นะแล้วดูคันคือไปดูดหนองอยู่นอกเมืองแน่นี่ก็เสียหลายเด้แล้วเจ้าแทงเอาขุดเอาแทงเอาใส่แห้วใส่เบ็ดใส่มองใส่เบ็ดเอานะมาปั่นปั่นงูสิงดงดำเลื่อมมึงมึงยังอันนี้สิ้นสิ้นมันจะมีความความมันหน่อยๆอยู่ในตัวมันแบบมันมันในตัวมันเองเนาะเด้อตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อสิเด็ดโอ้ยเฮียซ้ำนี่ไส้นี่ทั้งไส้ทั้งบีจัดเข้าไปรดบีมันเพิ่นก็ว่าเป็นยาอันนี้ก็เป็นยาเบิดไว้ผู้เฒ่านี่อืม ครับว่าแช่ว่าตัวเสื้อไปรถบ่เสียหายหรอกกินลงท้องเขาก็เก่าแหละเนี่ยมันเลือดมันนี่เลือดมันกล้ามในตัวเวลาเขาปอกมันเครื่องตำใช้หลายมันจึงบ่บ่ขาวบ่มันกินอืมโอ้ยเหี่ยหมดนี่อะไรมันเอ่ยเลือดเลือดมันอืมโอ้บีมันนึกบีมันขมเลยขมเป็นยาโอ้อยากว่าแน่นเลยเนี่ย นี่เนี่ยต้องแบบนี้ข้างในมันต้องออกมาแบบนี้ซัดเข้าไปแบบนี้เนื้อแน่นดีบางคนก็ย่านบ่กล้ากินที่จริงมันเป็นของธรรมชาติมันดีเนาะดีต่อสุขภาพดีต่อตัวเลี้ยงหาซื้อตัวธรรมชาติมากินมันสิบำรุงร่างกายเขาเนาะอืมอืมอืม อืม ยังหัวหนึ่ง ยังอีกตัวหนึ่ง ยังอีกหางหนึ่ง อืม โหใหญ่แหง ครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งหลายๆคนก็เคยกินละผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ เฮ็ดได้หลายเมนูหลากหลายเมนูเอียนนี่โอ้ยมีไข่บ่ โอ้ยมีไข่อีหลีวะตัวนี้วะ แม่นบ่ แม่นแท้แต่ไข่อ่อน ไข่มันอ่อนๆตัวนี้นำละไหมอืม มันคักใช่หรือบ่ อืม ขี้ตดก็บ่ต้องเอาออก มันเป็นของอันเข้ากัน เอาเอาจับโดนก็บ่ได้มันสิ มันหักเบิด น่าจะประมาณสี่สิบนาทีก็น่าจะเปื่อยแล้วเดี๋ยวตัวเอาชัวร์ๆเลยหนึ่งชั่วโมง อืม น้ำแข็ง โอ้อิ่มบ่ไหว ของตัวมันโลกว่ามั้ย บ่ธรรมดา เข้าจนบ่กินกินสองสามคำนึง แต่กับกับข้าวมันแซ่บไหมมันเข้ากันไหม รับข้าวจ้ำน้ำเท่าไหร่อืมเลย หมกเอียนแบบลาวๆแคมแคน เฉพาะตู้ สะใจ ได้ตัวใหญ่มาต้องเฮ็ดแบบนี้ไม่ใช่ก็ต้มเป็ด ต้มยำต้มส้มต้มซั่วอืมพวกต้มนะ หลามก็เฮ็ดมาหลายเทื่อละหลามก็ สองคลิปละหลาม มกยังไม่เฮ็ดเทื่อจัดให้เลยหนึ่ง โอเค ยังหน่อยนึงบ่หมดหลายโพด ขอบใจทุกคนเข้ามารับชมกันแล้วกันเนาะ อย่าลืม ใครมักอย่าลืมเข้าไปติดตามดูเพจของโตโต้เวียงจันทร์เด้อ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนแน่ เข้าไปกดติดตามให้แน่กันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้เจอกันคลิปหน้าเมนเมนูอย่างไปใส่เที่ยวใส่เราติดตามกันเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย